สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เพจโฟกัสไต้หวันประจำวันที่ สิบสี่ มกราคมกับดิฉันมนทิราชัยวุฒิ คุณผู้ชมคะเมื่อปลายปีที่แล้วพรรคฝ่ายค้านได้ยื่นญัตติถอดถอนประธานาธิบดีไล่ชิงเต๋อโดยอ้างเหตุผลว่ากระทำการขัดต่อรัฐธรรมนูญและบกพร่องต่อหน้าที่ รวมถึงบ่อนทำลายระบอบรัฐธรรมนูญนะคะ ซึ่งกรณีดังกล่าวส่งผลให้สภานิติบัญญัติไต้หวันเปิดเวทีทำประชาพิจารณ์ในวันนี้ และจะเชิญประธานาธิบดีไล่ชิงเต๋อเข้ามาชี้แจงต่อสภาในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง มกราคมนี้
สภานิติบัญญัติไต้หวันเปิดประชาพิจารณ์ในญัตติถอดถอนประธานาธิบดีไล่ชิงเต๋อออกจากตำแหน่งนัดแรกวันนี้ ฝ่ายค้านวิจารณ์รัฐบาลไล่ว่านำกฎหมายที่รัฐบาลแพ้โหวตไปแล้วรวมถึงกฎหมายการจัดสรรรายรับรายจ่ายทางการคลัง มายื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความ ซึ่งเป็นการบ่อนทำลายดุลยภาพและเส้นแบ่งอำนาจระหว่างฝ่ายบริหารนิติบัญญัติและตุลาการ แต่ทนายความฝ่ายรัฐบาลย้ำว่าการที่นายกรัฐมนตรีไม่ลงนามรับรองในร่างกฎหมาย เป็นกลไกการตรวจสอบและถ่วงดุลอำนาจตามรัฐธรรมนูญ
附属是一个行政院长的实质性的权利。既然是行政院长不愿附属，应该是针对行政院长来进行一个政治跟宪法方面的权力互相的制衡。那怎么会跟总统有关系？
คณะกรรมาธิการจะเชิญประธานาธิบดีไล่ชิงเต๋อในฐานะผู้ถูกยื่นถอดถอนเข้าให้ข้อมูลในวันที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง มกราคมนี้ ซึ่งทำเนียบประธานาธิบดีแถลงว่าพร้อมให้ความร่วมมือ แต่ก็ได้เรียกร้องให้สภานิติบัญญัติเร่งพิจารณางบประมาณประจำปีและงบประมาณพิเศษป้องกันประเทศให้เสร็จสิ้น ก่อนปิดสมัยประชุมใน สิบสาม วันข้างหน้า ซึ่งท่าทีดังกล่าวสร้างความไม่พอใจและเรียกเสียงวิจารณ์จากฝ่ายค้าน
包括军人加薪、警消的退休保障、公教年金的停砍，以及地方财政收支划分法该有的所谓的财政的分配，赖清德都不编、不附属、不公布、不执行，跟最近被韩南韩起诉啊，啊，还要是求处死刑的尹锡悦的行为差距在哪里？
ด้านสสพรรคก๊กมินตั๋งวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลว่าพยายามโยนความผิดให้ฝ่ายค้าน พร้อมประกาศเตรียมเสนอญัตติให้ดึงงบประมาณส่วนที่เกี่ยวข้องกับปากท้องประชาชนออกมาพิจารณาก่อน ขณะที่ฝ่ายรัฐบาลย้ำว่าได้ส่งร่างงบประมาณประจำปีให้สภานิติบัญญัติตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีที่แล้ว และมองว่าการแยกงบบางส่วนออกมาพิจารณาก่อนเป็นเรื่องที่ไม่เคยทำกันมาก่อน
การชุมนุมในอิหร่านยังคงลุกลามต่อเนื่องนะคะ ประธานาธิบดีสหรัฐไม่เพียงเผยแพร่ต่อสาธารณชนว่ากำลังส่งความช่วยเหลือให้แก่ชาวอิหร่าน แต่ยังประกาศว่าจะเรียกเก็บภาษีเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับประเทศที่เป็นคู่ค้าของอิหร่านด้วย ซึ่งนั่นจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อจีนค่ะ ซึ่งเป็นผู้ซื้อน้ำมันดิบจากอิหร่านรายใหญ่ที่สุด
การประท้วงทั่วอิหร่านลุกลามกลายเป็นวิกฤตทางการเมืองครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ สาม ปี ข้อมูลจากองค์กรสิทธิมนุษยชนระบุว่ามีผู้ประท้วงเสียชีวิตจากการปราบปรามแล้วกว่า หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ราย ถูกจับกุมอีกกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน ราย นอกจากนี้รัฐบาลยังมีแผนประหารผู้ประท้วงด้วย ด้านโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐได้โพสต์ให้กำลังใจชาวอิหร่าน พร้อมย้ำว่าสหรัฐเฝ้าติดตามยอดผู้เสียชีวิตอย่างใกล้ชิด และกล่าวว่าความช่วยเหลือจากสหรัฐกำลังเดินทางไป
There's a lot of help on the way and in different forms, including economic help from our standpoint and
นอกจากสหรัฐจะยกเลิกการประชุมทั้งหมดกับเจ้าที่รัฐบาลอิหร่านแล้วยังใช้มาตรการคว่ำบาตรทางภาษีโดยจะเก็บภาษีนำเข้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับทุกประเทศที่มีการค้าขายกับอิหร่าน โดยจีนจะเป็นประเทศแรกที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการดังกล่าวเนื่องจากในปีที่ผ่านมาจีนพึ่งพาการนำเข้าน้ำมันดิบจากอิหร่านสูงถึง สิบสามถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ หากมาตรการเริ่มบังคับใช้สินค้าที่จีนส่งออกไปยังสหรัฐอาจต้องเผชิญกับภาษีสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้านนักวิชาการชาวจีนวิเคราะห์ว่าท่าทีของทรัมป์เป็นเพียงการสร้างสถานการณ์กดดันเพื่อเพิ่มอำนาจต่อรองก่อนการเดินทางเยือนจีนในเดือนเมษายนนี้
I can assure you that Trump has no guts to impose the extra twenty-five percent tariff on China. And if he does, China will retaliate.
การปราบปรามผู้ประท้วงในอิหร่านที่รุนแรงขึ้นส่งผลให้รัฐบาลทรัมป์เริ่มพิจารณาใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดทั้งปฏิบัติการทางทหารและสงครามไซเบอร์ การขับเคี่ยวกันระหว่างสามมหาอำนาจสหรัฐจีนและอิหร่านที่ลุกลามจากกระดานภูมิรัฐศาสตร์โลกไปสู่สงครามเศรษฐกิจ ส่งผลให้สถานการณ์ในมหาสมุทรแอตแลนติกและอ่าวเปอร์เซียทวีความตึงเครียดขึ้น
ความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์และสัญญาณเตือนของธนาคารกลางสหรัฐในช่วงที่ผ่านมาส่งผลให้โลหะมีค่ากลับมาเป็นทรัพย์สินปลอดภัยที่รับความนิยมอีกครั้งนะคะราคาทองคำและเงินในตลาดโลกต่างก็ทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์โดยราคาทองคำระหว่างการซื้อขายช่วงหนึ่งพุ่งทะลุ หกพันสี่ร้อย ดอลลาร์สหรัฐ เหตุการณ์สหรัฐบุกโจมตีเวเนซุเอลาและการประท้วงในอิหร่านส่งผลให้ความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์ทั่วโลกสูงขึ้นประกอบกับกรณีที่นายเจอโรม พาเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดถูกดำเนินการสอบสวนทางอาญาบรรยากาศการลงทุนในตลาดจึงเต็มไปด้วยแรงซื้อเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงราคาทองคำและเงินในตลาดโลกจึงพุ่งขึ้นพร้อมกันในวันที่ สิบสอง มกราคม การซื้อขายทองคำล่วงหน้าในตลาดนิวยอร์กปรับตัวเพิ่มขึ้น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปิดไปที่ สี่พันหกร้อยสิบสี่จุดเจ็ด ดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่การซื้อขายโลหะเงินล่วงหน้าพุ่งขึ้นไปถึง เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ปิดไปที่ แปดสิบห้าจุดศูนย์เก้า ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ผู้เชี่ยวชาญบางคนคาดว่าราคาทองคำในไตรมาสสี่มีโอกาสเพิ่มขึ้นแต่ระดับ ห้าพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐอย่างไรก็ตามราคาที่สูงขึ้นในระยะสั้นเกิดจากภาวะการซื้อมากเกินไปจึงแนะนำว่าไม่ควรรีบซื้อตามราคาและควรระมัดระวังความเสี่ยงจากราคาที่ผันผวนสูงด้วย อีกัวน่าเขียวแพร่พันธุ์อย่างรวดเร็วส่งผลให้ในช่วงที่ผ่านมานครไทหนานมีกรณีอีกัวน่าเขียวบุกรุกเข้าไปในบ้านเรือนประชาชนนะคะซึ่งจากสถิติของกองการเกษตรนครไถหนานพบว่าในปีที่แล้วจับอีกัวน่าเขียวได้กว่า สองหมื่นหกพัน ตัวเพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้านี้ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ตัวโดยพบในเขตหนานชีและเหลินเตอมากที่สุด
ชาวบ้านโชว์ภาพอีกัวน่าเขียวที่ถ่ายไว้ได้ในมือถือเมื่อนึกถึงยังกลัวไม่หาย
啊，就感觉毋捌看著，啊，就哦，就去叫阮后生敲电话去共里长讲按呢。伫街市的大狗遐有时仔会走出来拍日啦。
ชาวบ้านในหมู่บ้านต้าจงเขตนานฉีนครไทนานได้แจ้งไปยังผู้ใหญ่บ้านว่ามีอีกัวน่าเขียวบุกเข้าบ้านราว สามถึงสี่ ครั้งต่อปี นอกจากนี้พวกมันยังมักออกมาโชว์ตัวให้ชาวบ้านที่ออกมาเดินเล่นหรือออกกำลังกายเห็นเป็นประจำ ทั้งนี้อีกัวน่าเขียวเป็นสัตว์ต่างถิ่นที่มีความสามารถในการขยายพันธุ์สูงมาก จึงแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว ปีที่แล้วจับได้กว่า สองหมื่นหกพัน ตัว เพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัวจากปีก่อนหน้า โดยพบมากที่สุดในเขตนานฉีและเขตเรินเตอ
欸，我在猜南山公墓，因为它生态比较好，然后很少人进来，所以有时候晚上或白天我在巡视南山公墓的时候，我会发现树面上、树上啊会有很多绿鬣蜥。去年到现在，大概里面有通报了三四次。
กองการเกษตรนครไทนานย้ำว่าเพื่อป้องกันไม่ให้พวกมันแพร่กระจายเข้าสู่ตัวเมืองปัจจุบันได้ว่าจ้างบริษัทรับเหมาให้ส่งเจ้าที่วันละ เจ็ดถึงแปด คน ลงพื้นที่ลาดตระเวนในช่วงเช้าและออกจับในช่วงกลางคืนซึ่งสามารถจับได้มากถึงวันละ สองร้อยถึงสามร้อย ตัวขณะนี้สามารถควบคุมจำนวนอีกัวน่าเขียวได้แล้วและในอนาคตจะเพิ่มความเข้มข้นในการจับเพื่อป้องกันไม่ให้แพร่กระจายไปตามลำคลองและขยายวงกว้างออกไปอีก
อากาศหนาวเย็นทำให้สถานการณ์แพร่ระบาดของไข้หวัดใหญ่ในไต้หวันทวีความรุนแรงขึ้นนะคะ คาดก่อนและหลังเทศกาลตรุษจีนจะเป็นช่วงพีคสุดของการแพร่ระบาด นอกจากนี้เมื่อปีที่แล้วก็พบผู้ป่วยปอดอักเสบจากการติดเชื้อแบคทีเรียนิวโมคอคคัสทำสถิติสูงสุดในรอบ ห้า ปีด้วย กรมควบคุมโรคไต้หวันเปิดเผยว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วทั่วไต้หวันมีผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่เข้ารับการรักษาสูงถึง เก้าหมื่นหนึ่งพัน คนครั้ง เพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ก่อนหน้านี้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ในจำนวนนี้มีผู้ป่วยอาการหนักเพิ่มใหม่ ยี่สิบสาม รายและเสียชีวิต สาม ราย นอกจากนี้ยังพบว่าในปีที่แล้วมีผู้ป่วยปอดอักเสบจากการติดเชื้อแบคทีเรียนิวโมคอคคัสถึง สามร้อยสี่สิบเจ็ด ราย ทำสถิติสูงสุดในรอบ ห้า ปี โดยผู้ป่วยเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้ที่มีอายุสูงกว่า หกสิบห้า ปีขึ้นไปแพทย์สันนิษฐานว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับการผ่อนคลายมาตรการป้องกันและภาวะหนีภูมิคุ้มกัน จึงเตือนกลุ่มเสี่ยงสูงให้รีบเข้ารับการฉีดวัคซีนโดยเร็ว ทั้งนี้กรมควบคุมโรคคาดการณ์ว่าช่วงปลายเดือนมกราคมจะเข้าสู่ฤดูแพร่ระบาดของไข้หวัดใหญ่ โดยจะมีจุดพีคสุดอยู่ในช่วงก่อนและหลังเทศกาลตรุษจีน พบกับ PTS Focus ไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ